สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่อง Gamesir Thailand นะครับ แล้วก็วันนี้ผมอยู่กับเจ้าตัว X ทู เป็นพอร์ต Type C นะครับทำมาเพื่อเอาใจสาย Android นะครับ หรือว่าโทรศัพท์ส่วนใหญ่นะครับ ที่ตอนนี้เป็นการใช้พอร์ต Type C กันหมดแล้ว ซึ่งตัวนี้ก็ถือว่าใช้งานได้สะดวกแน่นอนนะครับ ไม่ต้องห่วงเลยว่าจะใช้งานไม่ได้ ไปเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันเลยดีกว่า หลังจากที่เราแกะกล่องมาแล้วนะครับ ก็จะเจอกับนี่เลยเจ้าตัวจอย X ทู นะครับที่เป็นพอร์ตแบบ Type C นั่นเอง ซึ่งตัวนี้นะครับก็อย่างที่ได้บอกไปเนาะสามารถใช้งานได้กับโทรศัพท์ที่ค่อนข้างจะหลากหลายมากๆเลยนะครับ แบบแทบจะเกือบทุกยี่ห้อเลยเนาะที่เป็น Type C แล้วนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับหัวข้อที่เราจะมาพูดถึงกันนั่นก็คือการที่จะเอาเจ้า X ทู ตัวเนี้ยมาใช้เป็น Remote Play นะครับ เพื่อเข้าใช้งานกับเจ้านี่เลย PlayStation ห้า ด้านหลังผมนะครับ บอกเลยว่ามันจะเพิ่มความสะดวกสบายให้แน่นอน โดยที่เราไม่ต้องใช้จอยจากตัว PlayStation ห้า เลยนะครับ สามารถใช้งานผ่านเจ้าตัว X ทู ได้เลย ซึ่งวิธีจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันเลย ผมเตรียมโทรศัพท์มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็น Samsung เอส ยี่สิบ เอส อี นะครับ ตัวนี้ที่จะเอามาทดลองใช้กันนะครับ ก็ใช้งานง่ายๆเลย เราหยิบ X ทู ขึ้นมานะครับ แล้วก็เอาเจ้าโทรศัพท์เราเนี่ยเสียบเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ยืดออกไปครับ นี่ยืดแบบนี้เพื่อให้มันล็อกโทรศัพท์เราเข้าที่ฟึบนี่แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราเข้าไปที่แอป Gamesir ตามที่ผมกดเลยนะ เข้าไปนะครับ เขาจะขึ้นมาให้เรากดอนุญาตนะครับ ให้เรากดเข้าไปเลยนี่ติ๊กตามที่ผมติ๊กเลยนะ กดอนุญาตปุ๊บเราก็กดกลับนะครับ แล้วก็เลือกเป็นขณะใช้แอปนะครับ กดยอมรับ กด start นะครับ หลังจากที่เราเข้ามาที่แอป Gamesir แล้วกดอนุญาตอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราเข้ามากดที่ตัวฟังก์ชันตรงกลางตรงนี้ที่เป็นรูปจอยนะครับ แล้วก็กดเพิ่มเครื่องหมายบวกนะครับอ่ะหลังจากนั้นให้เราเลือกนะครับหาแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า พี เอส Remote Play อ่านี่นะครับ กดเข้าไปแล้วก็กด Add นะครับอ่ะบนหน้าจอตอนนี้ที่ทุกคนเห็นก็จะมีตัวแอปพลิเคชัน พี เอส Remote Play ขึ้นมาแล้วใช่ไหมเราก็กดเข้าไปเลยครับ กดเข้าไปแล้วก็กดอ่าเริ่มต้นนะครับอ่าทีนี้ตัวนี้ครับเราจะต้องใช้เป็นโหมด G-Touch นะครับ หรือว่าจะเป็นโหมดที่เอาไว้เพิ่มปุ่มเข้าไป เดี๋ยวผมจะบอกวิธีแล้วกันว่ามันคืออะไรเนาะแต่ว่าตัวนี้มันคือระบบ G-Touch นะครับ ที่เราจะต้องมาตั้งค่าเพิ่ม จะไม่เหมือนกับ บางเกมนะครับที่สามารถเสียบปุ๊บแล้วเล่นได้เลย แต่ G-Touch เนี่ยเราจะต้องมาตั้งค่าปุ่มแยกอีกทีนึงนะครับ ให้กำหนดว่าเราจะใช้ปุ่มไหนใช้ทำอะไรแบบนี้นะอ่ะเราก็กดเปิดเป็น G-Touch นะครับ โดยการกดปุ่ม G นะครับ แล้วก็กดปุ่ม Home เข้าไปอ่าเสร็จปุ๊บเราก็กดตกลงนะครับ แล้วก็กดเข้าแอปใหม่อีกทีหนึ่ง เขาก็จะให้เรากดยอมรับเราก็กดไปเลยนะครับนี่ยอมรับ กดกลับ อ่ะต่อไปเราก็ลงชื่อเข้าใช้นะครับ การใช้งานในครั้งแรกนะครับเขาก็จะให้เราลงชื่อนะครับเป็นที่อยู่อีเมลซึ่งตรงนี้เดี๋ยวเราขอเซ็นเซอร์ไว้นะแต่ของคนอื่นของทุกคนอ่ะถ้ามีแล้วก็ใส่เลยนะครับใส่ของตัวเองได้เลย หลังจากที่เราใส่รหัสเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็เลือกนะครับระหว่าง พี เอส ห้า พี เอส สี่ เนาะเราก็เลือกเป็น พี เอส ห้า ได้เลยนะครับอ่ะย้ำอีกทีหนึ่งนะครับว่า Wi-Fi นะครับเราต้องใช้อันเดียวกันนะอย่างเช่น พี เอส ห้า เราเนี่ยเข้า Wi-Fi ที่มีชื่อว่า เอ บี ซี ในบ้านเราใช่ไหม โทรศัพท์เราเนี่ยก็ต้องเป็น Wi-Fi อันเดียวกันนะครับเพื่อให้เขาเนี่ยจับคู่กันได้แล้วก็เชื่อมต่อกันได้นะครับ อ่ะตอนนี้เขาก็กำลังตรวจสอบเครือข่ายเนาะ แล้วบนหน้าจอตอนนี้ก็ขึ้นแล้วนะครับว่า ไอ ดี ของเราเนี่ยได้เชื่อมต่อการเล่นระยะไกลเรียบร้อยแล้วนะหลังจากนั้นเราก็รอแค่บนโทรศัพท์เราให้มันทำงานนะครับตอนนี้บนหน้าจอของโทรศัพท์นะครับก็คือมันจะขึ้นขึ้นตัวของหน้าจอ gameplay มาแล้วนะครับหลังจากนั้นตอนนี้นะครับบนหน้าจอของเรานะก็จะมีภาพจากบนทีวีนะครับเหมือนกันแล้วนะนี่ภาพเดียวกันเลย ให้เรานะครับดูบนหน้าจอมันจะมีรูปเป็นจะเป็นติ่งเล็กๆที่เป็นรูปเหมือนจอยจอยเกมอะครับให้เรากดเข้าไปก่อน ตรงเนี้ยมันจะเป็นการเพิ่มปุ่มลงไปหรือที่เรียกกันว่าระบบ G-Touch นะครับของ Gamesir นั่นเอง เราก็ลากไอ้เครื่องหมายงงๆเนี่ยครับ เอามาไว้ตรงที่เราอยากจะ ตรงที่เราต้องการจะจะจะให้ทำงานนะครับอ่ะเนี่ยนะครับเราก็จะเปิดตัวของ Layout นะครับของตัวจอย พี เอส ห้า ให้ขึ้นมาบนหน้าจอก่อนเพื่อให้เราอะใส่ ปุ่มต่างๆลงไปได้สะดวกมากขึ้นโดยที่เราก็เลือกนะครับเครื่องหมายงงอย่างนี้เอาไปใส่นะครับพอวางเสร็จปุ๊บเราก็กดเลย แอล หนึ่ง นะครับอ่าอันนี้เป็น แอล หนึ่ง เราก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ อันนี้ แอล สอง นะครับ เนี่ยผมก็จะลากไปแล้วก็ วางปุ๊บเราก็กด เราก็กดนะครับว่าเราจะให้ปุ่มไหนเป็นอะไร อันนี้ อาร์ สอง แล้วก็หลังจากนั้นตัวของ Analog นะครับให้เราเอามาวางบนหน้าจอได้เลย วางไปตรงที่พื้นที่ว่างได้เลยนะครับตัวของ Analog ทั้งซ้ายและขวานะ นี่วางหน้าจอแบบนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็กด เราก็เซฟนะครับอ่ะตอนนี้เห็นไหมครับว่าบนหน้าจอสามารถบังคับได้แล้วเรียบร้อยนะครับ ซึ่งผมดูผ่านโทรศัพท์ได้เลยเดี๋ยวเราจะลองเข้าไปที่ตัวของเกมกันนะครับว่าการใช้งานในเกมเนี่ยเป็นยังไงบ้างเนาะอ่ะเดี๋ยวเราลองเข้าเลยเราก็กดเข้าไปนะครับ ตอนนี้นะครับเราเข้ามาอยู่ในเกมกันแล้วนะ ซึ่งผมได้ปิดตัว Layout ของปุ่มไปแล้วนะแต่ทีเนี้ยข้อเสียของตัวนี้นิดนึงนะครับก็คือเวลาที่เราขยับเนี่ย เขาจะมีตัวของ Layout เด้งขึ้นมาบนหน้าจอแบบที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้นะครับแต่ก็ไม่ได้แบบบดบังสายตาขนาดนั้นนะก็นี่นะครับพอเราเข้ามาแล้วเราก็ลองกดดูครับเห็นไหมพอเรากด ตัวปุ่มที่เราเซตไว้อะบนหน้าจอมันก็จะทำงานนะครับอย่างเช่นเนี่ยตอนนี้ผมกดตัว ตัวสี่เหลี่ยมใช่ไหมครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเนี่ยเรากดปุ๊บเห็นไหมมันก็จะทำงานเลยนะครับนี่แบบนี้ ใช้ได้ทุกปุ่มครับ แอล หนึ่ง อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง แอล สอง อย่างเงี้ยใช้ได้หมดเลยนะครับ อยู่ที่เราตั้งค่าเลยว่าเราถนัดแบบไหนนะครับ ซึ่งเกมก็เล่นได้ทุกเกมที่อยู่บน พี เอส เลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นการเหมือนใช้เจ้าตัว เอ็กซ์ ทู ตัวเนี้ยแทนจอยของ PlayStation ห้า เลยนะครับ ง่ายๆแค่นั้นเลย ก็ตัวนี้มันก็จะช่วยเพิ่มเรื่องของความสะดวกในการใช้งานเวลาที่เราจะเล่นเกมนะครับ บางที เรา อาจจะอยากเล่นเกมเวลาที่เราลุกไปไหนนะครับ ไปข้างนอกแม่เรียกไปกินข้าว ไปเข้าห้องน้ำไปนอนเล่นห้องอื่นอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่ายังอยากเล่นเกมอยู่ เราสามารถเอาโทรศัพท์เราเนี่ยเปิด แอปแบบนี้ขึ้นมาปุ๊บ แล้วเราก็เล่นเกมผ่านเจ้าตัวจอย Gamesir X ทู Port Type C ตัวนี้ได้เลยนะครับ ง่ายๆแบบนี้เลย แล้วก็ไม่ต้องกังวลนะครับ เรื่องของแบตเตอรี่นะครับ ว่าแบตเตอรี่ของโทรศัพท์เราเนี่ยจะหมด เพราะว่าใต้จอยตรงนี้ครับ เราสามารถเสียบรูเสียบสายชาร์จได้นะครับ ก็คือเอาตัวพอร์ต Type C ที่เรามีเนี่ยเสียบเข้าไปได้เลย แล้วเดี๋ยวไฟอ่ะมันจะวิ่งเข้าไปที่โทรศัพท์เราเอง เป็นการชาร์จไปได้ในตัวด้วยนะครับ ก็เล่นได้แบบเรื่อยๆเลยจุใจเลยนะครับ มีสามารถแบบเล่นได้ตลอดเลย ไม่ต้องกลัวว่าแบตเตอรี่จะหมดนะครับ ตัวนี้นะสำหรับเจ้า Gamesir X ทู ตัวนี้นะครับ ก็มีการรับประกันทั้งหมด หนึ่ง ปีเต็มเลยนะครับ หนึ่ง ปีเต็มๆเลยนะ ถ้าทุกคนซื้อไปแล้วมีปัญหาส่งมาเคลมได้นะครับ ก็เก็บบิลเก็บใบเสร็จไว้เก็บกล่องไว้นะครับ แล้วก็ส่งมาเคลมได้ภายใน หนึ่ง ปีนะ ถ้ามีปัญหาเราก็จะเปลี่ยนตัวใหม่ให้ทันทีไม่มีการซ่อมเลยนะครับ ย้ำอีกทีว่าเป็นการเปลี่ยนตัวใหม่เลยนะครับ ไม่มีการซ่อมนะ อ่ะสำหรับเจ้าตัว เอ็กซ์ ทู ตัวนี้นะครับ กับการใช้เป็นฟังก์ชัน พี เอส Remote Play แบบนี้นะครับ ก็สามารถใช้งานได้ง่ายๆเลยก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเจ้า เอ็กซ์ ทู Port Type C ตัวนี้นะครับ คลิปนี้นะครับก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ กับการใช้ เอ็กซ์ ทู เป็น Remote Play แบบนี้นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวรอติดตามคลิปใหม่จาก Gamesir Thailand กันนะครับ ว่าเราจะมารีวิวอุปกรณ์อะไรจาก Gamesir อีกบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ